ถ่ายรูปที่ระลึกครับ
อันนี้อันนี้คือภาพเจ้าภาพในวันนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ จะเห็นว่าเป็นสปอนเซอร์หลักของงาน เสร็จแล้วจ่ายสดด้วยนะครับ
อ๋อพี่อย่าลืมขอบคุณครับผลไม้วันนี้ครับมีผอ.ฝ่ายอาคารรอรับอุปถัมภ์นะครับผม
นี่
จากพี่ปุ้มของเราเนี่ยนะครับผม
ยอดเยี่ยมมากนะครับ
เมนูไหนไม่อร่อยบอกด้วยนะครับ <laughs> ขี้เกียจตัก
เขียนเลยได้ไหม บอกวงนอกขึ้นไปอ่ะ เดี๋ยวเขียนรีวิวเลยแล้วกัน หลังจากวันนี้ไปร้านน้องนินนะฮะ จะขึ้นอันดับต้นๆของวงในนะครับ ห้าร้านที่ไม่ควรแวะ ไม่ใช่ ด้วยความเคารพฮะน้าท็อปน้าท็อปควรจะยืน standby อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอฮะ
อันนี้คือด้วยความเคารพแล้วเหรอ
ด้วยความเคารพนะฮะ
ด้วยความเคารพแล้ว
ถ่ายทอดสดด้วย
เฮ้ยทำไมเสียงคุ้น คุณแม่ครับ คุณแม่
คุณแม่เลยนะฮะ
คุณแม่ครับ เหรอครับ วันนี้นักร้องก็เตรียมมาหลายคนนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะได้พบกับวิทนีย์แครีนะฮะ
เหรอฮะไม่ใช่มีแค่เองกับข้า
ครับ ไม่ใช่ครับ
อ๋อครับครับครับ
มีวิทนีย์แครีนะฮะเป็นการตัดต่อพันธุกรรมระหว่างวิทนีย์ฮิวสตันกับมารายแครีนะครับผมครับ แล้วก็เติมส่วนผสมของสิริพรอำไพพงษ์ไปนิดนึงด้วยนะครับผมของเพลงวันนี้
ไม่ไม่ได้มารับน้องๆคนไหนไม่ใช่ผู้ปกครองนะฮะ
ผมผมมองหาดรคมอยู่นะ
อ๋อกำลังเสิร์ฟลูกชิ้นอยู่ฮะ
ผู้ผู้ก่อตั้งวงอุทยานบ้านทุ่งนะผมจะขอไปอยู่วงด้วย
ดรคงกำลังเสิร์ฟลูกชิ้นอยู่นะฮะ
อ๋อ อันนี้มันเป็นเสียงนักร้องซุปเปอร์สตาร์หน้าใหม่ของเราแล้วเปล่าครับผม
ใช่ ซุปตาล่าสุดนะฮะ
คนคนล่าสุด
ซุปตาขาเลาะ
รอบที่แล้ว ตอนกลางวันเป็นพ่อครัว ตอนเช้าที่เจ้านายอยู่ต้องนั่งเขียน source code
ได้ข่าวว่าวันนี้ลาไปไปหั่นผักตั้งแต่เก้าโมงเช้า
เพื่อความดีงามของ
ครับผม
ของชมรมนะ
โค้ชโค้ชโชว์รูปมาก่อนเลยอาหารใกล้เสร็จแล้ว
ครับ
มี
นั่นคือแตงกวา
มีแต่แตงกวา
มีแต่แตงกวาใช่ นี่ต้องไปโปรโมทร้านแล้วนะครับ
จะยังไม่มีชื่อร้านเลยดิพี่
ยังไม่มีครับ เดี๋ยววันนี้เราประกวดตั้งชื่อร้านด้วยแล้วกัน
กินกันเงียบนี่คืออึ้งหรืออร่อยฮะ
<laughs> กินกันอึ้ง อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อย อร่อย
<laughs> น่าจริงใจแบบ
น่าจริงใจมาก
มากๆเลยนะฮะ
เดี๋ยวเอออยากได้เสียงกรี๊ดไหมครับพี่เดี๋ยวผมเชิญซุปเปอร์สตาร์ทั้งสองท่านนะ อาจจะได้อาจจะได้ก็ได้นะ
อะไรอ่ะ
รีวิวรีวิวนิดนึงฮะรีวิวฮะ
รีวิวรีวิว
ใกล้
ขอรีวิวอาหารนิดนึงนี่
เฮ้ยปกติมันต้องมีไมค์สนามป่ะ
ครับผม
อันนี้อันนี้คือ
เดินเดินตามบูธป่ะใช่ไหม
ซุปซุป ซุปกระดูกหมูนะคะ
เออ
ครับ
ซึ่งกระดูกหมูจริงๆ น้องนินไม่ได้โกหก
<laughs> เฮ้ยทำไมมีเขี้ยวด้วยอะฮะ
ทำไมฮะ
เราไม่ใช่กระดูกอะไรแถวนี้นี่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช
กระดูกห่มูหมูหมูแท้ๆเลยครับ
กระดูก หมูแท้ๆค่ะหมูแท้ๆใช่เหรอ
วิ่งแล้วมีปีกทุกตัว
ทำไมมันของเรา ขอบคุณครับ
น้ำซุปนี่ก็คือทำแบบว่าพ่อครัวนี้ต้อง
เขาจะ
สิบแปด
เป็นระยะระยะ
สิบแปด ชั่วโมงขึ้นไปนะถึงจะ
โอ้โห
ต้องเคี่ยวให้จนแบบ
ปลาปลาเป็นตัว
คือในซุปนี่นะฮะถ้าเกิดว่าทุกคนทานแล้วนะครับ
น้องจอยนี่คือแบบปัด
อมเข้าไปนี่กระดูกละลายเลยนะ
เอาวงไม่พี่จอยหน่อยครับ
กระดูกอะไรที่กระดูกละลายได้
อร่อยมากต้มเปื่อยมากใช่ใช่
อ๋อจะบอกว่าอาหารเขาอร่อยใช่ไหมครับ พี่นิวไม่ไม่ไปรับประทานอะไรเลย
ซอนจอยมาแล้วนะครับ
เอาผมไม่พี่จอยหน่อยครับ
นี่เราจะพูด
เออผมมือให้พี่จอยพอดีเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเราจะพูดแข่งกับอีตาสองตัวนั้นใช่ไหมฮะ
เออเสียงมัน
เดี๋ยวนะ เออติดสักที แล้วทำไมเราไม่เปิดดนตรีแบบคลอๆไปอะครับ
อันนั้นน้ำจิ้มครับพี่
อันนั้นน้ำจิ้มครับ
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
แล้วทำไมเราไม่เปิดเพลงเลย
เฮ้ยเราเล่นเราเล่น open ไอ้มุกสิบแปดบวกอย่าเพิ่งเล่นพี่
อ๋อโอเคได้
ใจใจเย็นนิดนึง
เพราะดูแล้วไม่มีใครที่ต่ำกว่าสิบแปดนะ
อ๋องั้นเล่นได้พี่
เดี๋ยวเราจะเพิ่มความเถื่อนขึ้นทุกๆสิบนาทีนะครับ
ความเถื่อนถอยดิบ
ครับผม
ครับผม
อุ้ยมาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ก็มาแล้วครับ
เสียงติดมือมาเลย
ส่งตรงจากอุบลเลยครับลงเครื่องมาหมาด
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอขอแจ๊สหนึ่งรอบได้ป่ะ เขาบอกต้องไปอาบน้ำก่อนถึงจับคีย์บอร์ดได้
ๆอ้าวพี่ศักดิ์มาแล้วครับพี่ศักดิ์สวัสดีครับพี่ศักดิ์ครับ
โอ้มาพร้อมของขวัญครับ
สวัสดีครับพี่ศักดิ์ครับ
ยังมีเวลาอยู่เลยครับผมขอบคุณพี่ศักดิ์ด้วยครับ สุดยอดวันก่อนเห็นพี่ศักดิ์ถ่ายรายการว้าวิทใช่ไหมครับ ถ่ายถ่ายถึงสามทุ่มเลยใช่ไหมพี่เห็นลง Facebook
อะไรนะอะไรอร่อยนะครับพี่กินครับ อ๋อให้เรียกว่าเป็นพาสต้านะฮะ เป็นพาสต้ากับเอ่อ spicy pork นะครับกับใบ basil นะฮะ
เอาเอาชื่อที่เรียกสั้นๆได้ไหมพี่
อ่ามีผัดกะเพราไง
ขอบคุณครับ
ประกาศประกาศถ้าเก้าอี้ไม่พอด้านหลังนะครับมีสามตับนะครับเก้าอี้ บริการตัวเองนะครับเก้าอี้ ประกาศประกาศท่านเจ้าของรถหมายเลขสามกไก่สี่สองหนึ่งห้ารถของท่านกีดขวางการจราจรนะครับกรุณาเลื่อนรถด้วยนะครับ อะไรครับเปล่าหรอกทำบรรยากาศให้เหมือนงานแต่งงานไงครับก็มีประกาศเลื่อนรถนิดนึงครับ อะไรฮะ
งานงานแต่งงานทุกงานเลยต้องประกาศอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
คนไปมันไม่มีการละเทศะเลยพี่ มันต้องจอดรถขวางกันของดี
ใช่ครับ